อาถรรพ์เจ้าชะตาเจ็ดวันเกิด วันพุธ เรื่องต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ สร้างขึ้นจากจินตนาการของแอด โดยแต่งประพันธ์ขึ้น อ้างอิงจากตำนานความเชื่อโบราณ ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริง ผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คลิปนี้จะเล่าถึงผู้ที่เกิดวันพุธ โบราณว่าไว้ว่าเป็นผู้เก่งการเจรจา ปากเป็นเอก เป็นดั่งนักสื่อสาร พูดจาพาที มีแต่ผู้คนชื่นชมเคลิ้มหลง แม้จะเป็นจุดแข็ง แต่ก็กลับกลายเป็นจุดอ่อนได้เช่นกัน เมื่อความฉะฉานช่างจำนันจานั้น กลับกลายเป็นช่องทางให้ดวงวิญญาณผู้ไม่สงบสุข มีกิเลสพันธะแห่งความห่วงหา ได้ใช้เจ้าชะตาผู้เกิดวันพุธ เป็นดั่งสะพานในการติดต่อกับญาติมิตร เพื่อใช้บอกกล่าวสั่งเสีย ดังนั้นผู้เกิดวันพุธ ยามเมื่อต้องไปร่วมงานศพ จึงควรระมัดระวังดวงวิญญาณมีห่วง สื่อสารเข้าหา เพื่อไหว้วานให้เจ้าชะตา ติดต่อกับญาติมิตรของเขาเหล่านั้น ต่อไปนี้คือเรื่องเล่าของพุทธิพงศ์หนุ่มน้อยวัย สิบแปด ปี ผู้เป็นเป้าหมายของเหล่าดวงจิตอันไม่สงบ จ้องหาโอกาสใช้เป็นสะพานติดต่อกับคนในครอบครัว ความสนิทสนมคบหากันมาตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมปีที่หนึ่ง จนมาถึงมัธยมปีที่หก ทำให้สรันเป็นเหมือนเพื่อนตายของพุทธิพงศ์ ครั้นเมื่อบิดาของเพื่อนรัก เสียชีวิตอย่างกระทันหัน จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ จึงทำให้เขาไม่ลังเลที่จะมาแสดงความเสียใจในงานศพ ทั้งยังอยากอยู่เป็นเพื่อนสรัน ให้ไม่ต้องโศกเศร้าจนเกินไป เฮ้ย มึง กูเสียใจด้วยนะ อืม มึงไปไหว้พระ ไหว้พ่อกูเองเลยนะ เดี๋ยวกูไปรับแขกกลุ่มโน้นก่อน เพราะความสนิทกัน จนไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตรอง หนุ่มน้อยจึงแค่พยักหน้าตอบรับ มองใบหน้าเศร้าสร้อยของผู้เป็นเพื่อนอย่างนึกเอาใจช่วย ก่อนจะคุกเข่าไหว้พระ แล้วจึงก้มลงไหว้บิดาของสรัน ทว่าขณะเงยหน้าขึ้นมองรูปถ่ายของท่าน ก็พลันทำให้เด็กหนุ่ม ถึงขั้นต้องยกมือขึ้นมาขยี้ตา เมื่อเขาเห็นว่า ชลิต ผู้เป็นพ่อของเพื่อนรัก ท่านกำลังยิ้มเศร้าๆมาให้กัน พุทธิพงศ์ขยี้ตาแรงๆแล้วลืมตามองอีกครั้ง ก็พบเพียงภาพถ่ายหน้าตรง ไร้รอยยิ้ม ดูเรียบนิ่ง แต่ติดจะดูมีสง่าภูมิฐานของชลิตเท่านั้น ไอ้พุทธ โอเคไหมมึง เฮ้ย ตกใจหมด ไอ้สลัน อยู่ๆบนบ่าก็รู้สึกถึงแรงตบ ทำเอาชายหนุ่มถึงกับสะดุ้งโหยง ก่อนเสียงร้องทักคุ้นหูของสหายจะดังขึ้น ทำให้อาการตกตะลึงกับภาพหลอนหายไป ขวัญอ่อนจริงนะ กูแค่จะถามว่ามึงไหว้พ่อกูเสร็จยัง เออ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ถอยออกไป แขกกลุ่มใหม่จะได้ไหว้บ้าง พุทธิพงศ์ยกสองมือพนม ระหว่างฟังเสียงสวดจากพระภิกษุดังขรม ไม่ได้มีสติหรือสมาธิเท่าไหร่นัก ในหัว ยังคงคิดไปถึงสิ่งประหลาดที่เพิ่งพบเจอ จนอดไม่ได้ที่จะเพ่งมองไปยังรูปของผู้วายชนตลอดเวลาในการฟังสวด ทุกอย่างดูปกติ หรือเขาอาจคิดไปเอง กระทั่งการสวดเสร็จสิ้น เป็นช่วงเวลาที่แขกเรือต่างแยกย้ายกลับ เด็กหนุ่ม เมียงมองหาเพื่อนรัก เพื่อขอตัวเช่นกัน แต่ก็ไม่วายหันกลับไปยังภาพถ่ายที่วางข้างโลงศพ ทันใดนั้น พุทธิพงศ์ ก็ถึงกับตาเบิกโพลง ขนหัวตั้งชันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เมื่อครั้งนี้ มันไม่ได้เห็นแค่เพียงภาพถ่าย แต่เขาเห็นชลิต ยืนอยู่ข้างรูปถ่าย กำลังสบตามองประสาน ทั้งยังกวักมือ เรียกให้เขาเข้าไปหา พุทธิพงษ์ตาเหลือก ทั้งที่เป็นคนไม่เชื่อในสิ่งลี้ลับ แต่เมื่อคิดว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาดแน่นอน ก็ทำให้เขาอยู่ต่อไปอีกไม่ได้ หมุนตัวหันหลังเตรียมเผ่น ทว่าในหู กลับได้ยินเสียงทุ้มต่ำ ฟังดูน่าสงสาร เอ่ยลอยมาให้ได้ยิน ไอ้หนู ช่วยด้วย ช่วยด้วย เด็กหนุ่ม ไม่คิดหันหลังกลับไปมอง รีบก้าวอย่างไว หมายพ้นออกจากศาลาให้เร็วที่สุด เฮ้ยไอ้พุทธ มึงจะรีบกลับไปไหน อยู่เป็นเพื่อนกูก่อน กูต้องมีเคลียร์เงินกับเคลียร์บางอย่างกับทางวัดแป๊บหนึ่ง กูเคลียร์ไม่เป็น เออกูรู้ กูก็เคลียร์ไม่เป็น กูถึงช่วยให้มึงแบบอยู่เป็นเพื่อนกู งงก็งงไปด้วยกันนี่แหละวะ ความที่เป็นเพื่อนรัก คนเป็นเพื่อนของเขาเป็นเพียงลูกชายคนเดียว มารดาก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเด็ก ทั้งญาติสนิทก็แทบไม่มี ทำให้สรัน เหมือนเหลือตัวคนเดียว แม้จะอยากหนีกลับบ้านมากแค่ไหน แต่หากทิ้งเพื่อนรัก เขาก็คงไม่ต่างจากหมา สุดท้ายพุทธิพงศ์ จึงจำใจอยู่ต่อ โดยสายตาหลุกหลิกคอยจับจ้องมองไปยังทิศทางที่ตั้งของภาพถ่าย ซึ่งอยู่ติดกันกับโลงศพ เฮ้ยมึงจะไปไหนวะไอ้สลัน ส้วม อันไว้นานแล้ว มึงอยู่นี่ รอคนของวัดแทนกูแป๊บ เดี๋ยวกูมา ขอไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งก่อน พุทธิพงศ์ยืนกระสับกระส่าย รอคอยให้มีใครสักคนเดินผ่าน เพราะเมื่อทุกศาลาเลิกสวด แขกก็กลับกันหมด เหลือเพียงความวังเวงชวนสะพรึงไม่น้อย ช่วยด้วย ไอ้หนู ช่วยลุงด้วย ชิบหายแล้ว ลุงชลิต อย่ามาหลอกผมเลย ผมกลัวแล้ว อย่ากลัวลุงเลย ลืมตาขึ้นมาคุยกันก่อน คนที่หลับตาปี ไม่มีทีท่าจะทำตามคำผีบอก สองขาแทบอยากจะวิ่งหนี ไม่สนใจคำไหว้วานของเพื่อนรัก แต่มันก็ก้าวไม่ออก เมื่อความกลัวจับขั้วหัวใจ จนต้องยืนหลับตาตัวแข็งทื่อ กระทั่งมีลมพัดวาบสายหนึ่งเคลื่อนผ่านใบหน้า พร้อมนำพาเศษฝุ่น ติดมาด้วย จนเกิดความระคายเคือง จนต้องยกมือขยี้ ทำให้พุทธิพงศ์ต้องลืมตาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ลุงชลิต หนุ่มน้อยหมดโอกาสปฏิเสธคำขอร้อง เมื่อเวลานี้ บิดาของเพื่อนรัก ยืนประชิดติดตัวด้วยใบหน้าหม่นเศร้า ลุงขอโทษที่ทำให้ตกใจ แต่ฟังลุงหน่อยเถอะนะ ลุงไม่รู้จะไปพึ่งพาใครได้อีกแล้วนอกจากพุทธ ผมเนี่ยนะ ลุงตายกระทันหัน ไม่ทันได้สั่งเสียไอ้ลูกชายเลย ผมช่วยได้เหรอฮะลุง เมื่อรู้ว่าบิดาเพื่อนไม่ได้มาปองร้าย แต่เพียงใช้เขาเป็นเหมือนสะพานส่งมอบคำสั่งเสียให้กับเพื่อนสนิท ก็พอจะทำให้เด็กหนุ่ม คลายความหวาดกลัวไปได้มากมาย เพราะชัดเจนแล้วว่าชลิตมาดี ไม่ได้มาร้ายแต่อย่างใด ลุงจากไป โดยไม่ทันได้บอกให้เจ้าสรันรู้เลย ว่าลุงมีมรดกอะไรให้มันบ้าง กรมธรรม์ประกันชีวิต กับสมุดบัญชีธนาคาร อยู่ในตู้ เดี๋ยว เดี๋ยวสิฮะลุง ลุงชลิตจะไปไหนฮะ ไม่ทันจะคุยกันรู้เรื่อง ดวงวิญญาณผู้มีจิตห่วงบุตรชายก็หายวับไปกับตา ก่อนที่สรันจะเดินคุยมาพร้อมกันกับเจ้าหน้าที่ของทางวัด ขอบคุณพี่มากนะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปหาเงินจากไหนมาทำงานศพให้พ่อ ท่านจากไปกระทันหัน อะไรก็ไม่เรียบร้อยสักอย่าง ไม่รู้ว่าท่านเก็บเงินแล้วก็เอาเอกสารต่างๆไว้ที่ไหนบ้าง ผมคงทำได้เท่าที่มีเงินสดของท่านติดบ้านเท่านั้นนะฮะ ไม่ต้องห่วงไอ้น้อง พี่เข้าใจ สวดคืนเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เผาเลย ตามนี้แหละ บทสนทนาของคนทั้งคู่ทำให้ดวงจิตของผู้วายชนอันตรธานหายไป ทว่าอาการตื่นตะลึงยังทำให้พุทธิพงศ์ดูมีท่าทางประหลาด จนเพื่อนสนิทต้องร้องทัก หลังจากเขาคุยธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย มึงเป็นอะไรอ่ะ ยืนแข็งทื่อ กูจะถามมึงตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วว่ามึงยืนคุยคนเดียวเหรอวะ ตั้งนานสองนาน กูไม่ได้คุยคนเดียว อย่าเล่นอย่างนี้นะมึง กูไม่ขำ คือกูเห็นมึงยืนคุยอยู่คนเดียวนี่หว่า กูคุยกับพ่อมึง ล้อเล่น ล้อเล่นอย่างเงี้ยกูไม่โอเคนะมึง กูเปล่า ลุงชลิตบอกกูด้วยว่า กรมธรรม์กับสมุดบัญชีธนาคารอยู่ในตู้ แต่พูดยังไม่ทันจบ มึงเสือกโผล่มาก่อน พ่อมึงเป็นห่วงมึงนะ บ้านมึงอะ มีตู้ไหม ตู้อะไรกูก็ไม่รู้ สรัน ตกอยู่ในอาการตื่นตะลึงตาค้าง ก่อนจะเอ่ยเสียงสั่นเทาออกมาตอบโต้ กูไม่เคยรู้เลยว่าพ่อกูทำประกัน แต่ปีที่แล้วอ่ะ กูจำได้ว่าเคยเห็นโบชัวโฆษณาประกันวางอยู่ที่โต๊ะกินข้าว มึงไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม สองคนเพื่อนรักต่างขนลุกซู่ หันไปมองยังโลงศพ แล้วยกมือไหว้ท่วมหัวพร้อมเพรียงกัน ก่อนจะรีบวิ่งออกไปจากศาลา โดยเห็นพ้องกันว่า สิ่งที่เจอเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ เด็กหนุ่มทั้งสองตรงกลับไปยังบ้านพัก แล้วช่วยกันรื้อค้นตู้เสื้อผ้าของชลิต เพียงไม่นาน ก็พบทั้งกรมธรรม์ และสมุดบัญชีต่างๆของธนาคารหลายแห่ง ทั้งหมด อันเป็นมรดกโดยชอบธรรมของสรันผู้เป็นบุตรชายเพียงคนเดียว พุทธิพงษ์ แม้จะรู้สึกสะพรึงไม่หาย แต่ก็ยินดี ที่ได้มีส่วนช่วยเหลือคนเป็นเพื่อนให้ไม่ต้องตกระกำลำบากในวันที่ชีวิต ไร้สิ้นร่มโพร่มใสค้ำจุน เมื่อเขาได้ใช้พลังงานเล้นลับ จากผู้ที่เกิดวันพุธ ให้เป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือดวงวิญญาณผู้มีห่วงให้ได้พ้นทุกข์ โปรดติดตามรับฟังอาถรรพ์ เจ้าชะตาผู้เกิดในวันต่างๆได้ในคลิปถัดไป หากท่านไหนฟังแล้วชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ